มาเจอกันกับพอดแคสต์คุยเรื่องตังค์หลังเลิกงานจากช่องพลิกชีวิตด้วยการเทรดค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น้องๆวัยเพิ่งเริ่มทำงานหลายคนน่าจะกำลังคิดหนักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องการตัดสินใจซื้อของใหญ่ชิ้นแรกในชีวิต อย่างเช่นรถยนต์หรือว่าบ้านคอนโดนี่แหละค่ะ
ครับผม มันเป็นเหมือนความฝันนะเป็นรางวัลให้ตัวเอง แต่ว่าก่อนจะตัดสินใจเนี่ยต้องคิดเยอะๆเลยครับ เพราะมันคือภาระผูกพันระยะยาวจริง
อืมเผลอๆอาจจะต้องผูกปิ่นโตกับมาม่าไปหลายปีเลยนะคะ
ๆ ฮ่าฮ่าก็อาจจะประมาณนั้นครับ วันนี้เราเลยมีข้อมูลมีประเด็นจากผู้เชี่ยวชาญมาช่วยให้เราพิจารณาเรื่องนี้กันครับผม
ดีเลยค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าต้องดูอะไรบ้าง มีตัวเลขไหนที่เราแบบควรรู้ก่อนตัดสินใจค่ะ
คำถามแรกเลยนะครับ ที่อยากให้ถามตัวเองก่อนคือ สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันจำเป็นจริง ๆ หรือเป็นแค่ความอยากได้กันแน่ครับ
อือหือคำถามจี้ใจดำเลยนะคะ
<laughs> ครับ รถเนี่ยจำเป็นไหมกับการไปทำงานจริง ๆ หรือแค่แบบเห็นเพื่อนมีก็อยากมีบ้าง
หรือบ้านนี่คือต้องการปักหลักจริง ๆ หรือแค่แบบไม่อยากเช่าแล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ การแยกให้ออกนี่สำคัญมากเลย บางทีการเช่าหรือว่าใช้ขนส่งสาธารณะอาจจะเหมาะกว่านะ ในช่วงเริ่มต้นทำงานที่เราอาจจะยังไม่แน่ใจเรื่องงานหรือที่อาศัยก็ได้ครับ ต้องถามตัวเองให้เคลียร์ๆก่อนเลย
เข้าใจเลยค่ะ คือบางทีสังคมรอบข้างก็กดดันเนาะ
มีส่วนครับ มีส่วน
โอเคค่ะ ถ้าเคลียร์ใจตัวเองแล้วว่าเฮ้ยจำเป็นจริง ๆ คำถามต่อมาก็คือ จ่ายไหวแค่ไหน ซึ่งมันคงไม่ใช่แค่ดูค่างวดรายเดือนอย่างเดียวแน่ ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
เห็นว่ามีค่าใช้จ่ายแฝงเพียบเลย แบบซื้อรถมาแล้วไม่มีตังค์เติมน้ำมันนี่เศร้านะคะ
<laughs> จริงครับ ค่าใช้จ่ายแฝงนี่เลยครับ ตัวดีเลย
มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ครับ อย่างรถยนต์นะครับ นอกจากค่างวดก็จะมีค่าน้ำมัน หรือค่าชาร์จไฟถ้าเป็นรถ EV เนาะ มีค่าประกันที่ต้องจ่ายทุกปี ค่าบำรุงรักษาตามระยะทาง ภาษีรถยนต์ประจำปีอีกอ๋อบางทีก็มีค่าจอดรถด้วยนะครับ
อืแค่รถก็เยอะแล้วนะคะ แล้วบ้านล่ะคะ
บ้านหรือคอนโดนี่ก็ไม่น้อยหน้าครับ นอกจากเงินดาวน์ก้อนแรกที่ต้องมีแล้วเนี่ย ยังมีค่าโอน ค่าจดจำนอง ค่าตกแต่งที่อาจจะบานปลายได้ง่าย ๆ ค่าส่วนกลางที่ต้องจ่ายทุกเดือนทุกปี ภาษีที่ดินในอนาคตอีก ค่าซ่อมแซมที่อาจจะมาแบบไม่คาดคิด เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกเพียบเลยครับ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟที่มักจะเพิ่มขึ้นด้วย
โห ฟังแล้วท้อเลยค่ะ
ยังครับ ยังมีเรื่องสำคัญที่ต้องดูอีก คือสัดส่วนภาระหนี้ต่อรายได้รวม หรือที่เรียกว่า DTI นะครับ
DTI คืออะไรคะ
คือภาระหนี้สินทั้งหมดที่เราต้องจ่ายคืนต่อเดือนนะครับ ทั้งหนี้เก่าที่มีอยู่แล้ว บวกกับหนี้ใหม่ที่เรากำลังจะสร้างเนี่ย มันไม่ควรเกิน 35-40%ของรายได้รวมต่อเดือนครับ
อ๋อ 35-40%
ครับ ยิ่งน้อยยิ่งดี โดยเฉพาะน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำงาน ควรจะต่ำกว่า 35%ได้ยิ่งดีครับ ถ้าเกินกว่านี้เนี่ยชีวิตจะตึงมากเลยครับผม
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องเผื่อเงินไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นด้วยเนาะ
ใช่ครับผม แล้วก็เรื่องเงินดาวน์ครับ อันนี้ก็สำคัญ
ค่ะ ควรเตรียมไว้เท่าไหร่ดีคะ
เงินดาวน์สูงๆเนี่ยจะช่วยลดภาระเราได้เยอะเลยครับ
อืม
สำหรับรถยนต์นะครับ ควรมีอย่างน้อยสัก 10-25%ของราคารถครับ แต่ถ้ามีสัก 20%ขึ้นไปเนี่ย เงื่อนไขพวกดอกเบี้ยอะไรพวกนี้มักจะดีกว่า
แล้วบ้านคอนโดล่ะคะ
บ้านคอนโดนี้ควรจะมีอย่างน้อย 10-30%ครับผม ยิ่งเราดาวน์เยอะ ยอดที่เราต้องกู้มันก็น้อยลงใช่ไหมครับ ค่างวดต่อเดือนก็จะถูกลง ดอกเบี้ยรวมตลอดสัญญาก็จะประหยัดไปได้เยอะเลยครับ แต่ก็นะ การเก็บเงินดาวน์บ้านนี่ต้องใช้เวลาแล้วก็วินัยมากๆเลยครับ
จริงค่ะ ต้องอดทนแน่ดูเลย
ครับ แล้วอีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเงินสำรองฉุกเฉิน
อ๋อ อันนี้จำเป็นต้องมีก่อนซื้อของใหญ่เลยใช่ไหมคะ
จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ควรจะต้องมีเก็บไว้ก่อนเลย อย่างน้อยๆนะครับ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน
3-6 เท่า
แต่ถ้าเรากำลังจะมีหนี้ก้อนใหญ่อย่างบ้านหรือรถเนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะมีให้ได้ 6-12 เท่าเลยครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา เช่นตกงานหรือเจ็บป่วยกระทันหัน แล้วเราไม่มีเงินสำรองส่วนนี้เลยเนี่ย มันจะเสี่ยงมากที่เราจะผิดนัดชำระหนี้ได้ครับผม เหมือนมีเบาะรองรับไว้ก่อนอุ่นใจกว่าเยอะครับ
เข้าใจเลยค่ะ การไว้ดีกว่าแก้จริง
ทีนี้พอเราเริ่มมีภาระผ่อนแล้วเนี่ยคำถามคือ แล้วเงินออมเงินลงทุนล่ะ ต้องทำต่อไหม
ๆ นั่นสิคะ แค่ผ่อนก็หนักแล้ว ยังต้องออมต้องลงทุนอีกเหรอคะ
ใช่ครับ ควรจะต้องตั้งเป้าออมหรือลงทุนต่อให้ได้อย่างน้อยสัก 10-15%ของรายได้ครับ
อืม
เพราะว่าการผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยมันเป็นภาระระยะยาวมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้เงินเรางอกเงยมากนัก โดยเฉพาะช่วงปีแรก ๆ ที่เราจ่ายไปเนี่ย ส่วนใหญ่มันคือดอกเบี้ยครับ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
ครับ เราก็ยังต้องสร้างความมั่งคั่งสำหรับเป้าหมายอื่น ๆ ในอนาคตด้วย เช่น เกษียณหรือเป้าหมายอื่น ๆ ครับผม
โห ฟังดูแล้วมีหลายอย่างที่ต้องคิดต้องเตรียมตัวมากๆเลยนะคะ สมมุติลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆหน่อยได้ไหมคะ สมมุติว่าน้องคนหนึ่งรายได้เดือนละ 20,000 บาท อยากจะซื้อรถราคา 500,000 หรือคอนโดสัก 1.5 ล้าน อย่างนี้พอจะไหวไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ลองคำนวณคร่าวๆดูนะครับ ถ้ารถราคา 500,000 ดาวน์สัก 10%ค่างวดก็น่าจะอยู่แถวๆ 8,000 บาทต่อเดือน บวกค่าใช้จ่ายแฝงอื่นๆ พวกค่าน้ำมัน ประกันอะไรพวกนี้อีกสัก 3,000 รวมๆก็ 11,000 บาทแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ DTI ก็จะเป็น 11,000 หารด้วย 20,000 ก็คือ 55%เลยนะครับ ซึ่งมันสูงเกินเกณฑ์ 40%ไปเยอะเลย
อืม สูงมาก
ครับ แทบจะไม่เหลือเงินใช้จ่ายส่วนตัวหรือเก็บออมเลยครับ ส่วนคอนโด 1.5 ล้าน ถ้าดาวน์ 10%เหมือนกัน ค่างวดก็น่าจะประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาท แล้วแต่ดอกเบี้ย ระยะเวลาผ่อนเนาะ บวกค่าส่วนกลาง ค่าตกแต่ง ค่าอื่นๆ เข้าไปอีก ก็อาจจะรวมเป็น 12,000 บาทได้
DTI ก็ 60%เลยสิคะ
12,000 20,000 ก็สูงเกินไปมากๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
สรุปก็คือด้วยรายได้ 20,000 บาทเนี่ย การซื้อสินทรัพย์ในราคานี้อาจจะยัง ตึงมือเกินไปหน่อยครับผม
อืม
ถึงแม้ว่าค่าดาวน์เยอะขึ้น DTI อาจจะพอดีเป๊ะๆ แต่เงินที่เหลือใช้จ่ายหรือเหลือออมมันจะน้อยมาก ทำให้ชีวิตขาดความยืดหยุ่นไปครับ อาจจะต้องลองพิจารณารถหรือบ้านที่ราคา เข้าถึงง่ายกว่านี้ หรือเก็บเงินดาวน์ให้มากขึ้น หรืออาจจะต้องรอให้รายได้เราเพิ่มขึ้นก่อนครับ
สรุปสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะคะ ก่อนจะตัดสินใจซื้อของใหญ่ ๆ เนี่ย ต้องเคลียร์กับตัวเองก่อน เรื่องความจำเป็นจริง ๆ หรือแค่ความอยากได้นะคะ
ครับผม แล้วก็คำนวณความสามารถในการจ่ายที่แท้จริงของเรา ดูค่าใช้จ่ายแฝงทั้งหมดด้วย แล้วก็เช็ค DTI ไม่ให้เกิน 40%นะครับ
เตรียมเงินดาวน์ให้พร้อม ยิ่งเยอะยิ่งดี แล้วก็ที่สำคัญมากๆ ห้ามลืมเด็ดขาดคือ ต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินให้เพียงพออย่างน้อย 6 เดือนนะคะ
ครับ และสุดท้ายก็คือ อย่าลืมวางแผนออมหรือลงทุนอย่างต่อเนื่องไปด้วยครับผม
ใช่ค่ะ ตัวเลขต่างๆ ที่คุยกันวันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะสำคัญที่สุดคือการประเมินสถานการณ์ แล้วก็ความพร้อมของตัวเองอย่างรอบคอบ และตรงไปตรงมาค่ะ
ครับ การวางแผนที่ดีจะทำให้การเป็นเจ้าของบ้านหรือรถเป็นเรื่องที่มีความสุขนะครับ ไม่ใช่ภาระที่มาสร้างความเครียดให้เรา สร้างฐานการเงินให้มั่นคงก่อน แล้วค่อยๆก้าวไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นครับ
ก่อนจะจากกันไปวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะคะ ว่าการซื้อครั้งใหญ่นี้ มันสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตระยะยาวของเราจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่ความต้องการระยะสั้น ที่อาจจะมาจำกัดอิสรภาพทางการเงินของเราในอนาคตได้ ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ